สามคาถาเสกสวยรวยเฮงปังค่ะ ในตรุษจีนนี้เราจะมาแจกเคล็ดลับเด็ดๆนะคะ เพราะว่าหลายๆคนอยากจะทราบว่าทำอย่างไรให้ผิวสวยเปิดฤกษ์ดีๆ รับทรัพย์ดีๆ แล้วก็รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ เคล็ดลับแรกค่ะก็คือเรื่องของโง่เฮง โง่เฮงที่ดีตามตำรานะคะ ก็จะดูในเรื่องของผิวพรรณ เรื่องของผิวพรรณที่อยู่ในหน้าตานี้เราด้วย เพราะว่าไม่ขึ้นอยู่กับเรื่องของสีผิวนะคะ ไม่ว่าจะสีผิวแบบไหน แต่ผิวของเราต้องเรียบเนียน ไม่มีจุดด่างดำ ไม่มีเป็นคราบคราบปื้นๆของพวกรอยฝ้ารอยกระหรือว่าจุดด่างดำต่างๆ เพราะสิ่งเหล่านี้บอกถึงอุปสรรคนะคะ ในการที่จะรับทรัพย์หรือว่าได้เงินได้ทองมาก็จะมีอุปสรรคหรือเจอปัญหาค่อนข้างจะมาก สิ่งที่ดีก็คือเราจะต้องมีผิวที่สะอาดเกลี้ยงเกลา แล้วก็ดูเรียบเนียน ข้อนี้จะทำให้เบิกฤกษ์ดีๆ รับทรัพย์ดีๆได้ ข้อนี้ถ้าใครรู้เราก็จะเริ่มเลยเรื่องของการทำความสะอาดผิว พยายามทำความสะอาดผิวให้สะอาดพอ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราล้างพวกคราบเครื่องสำอางไม่หมด หรือว่าเป็นคราบจากเรื่องของมลภาวะที่เราไปเจอระหว่างวันฝุ่นบ้าง หรือว่าสิ่งสกปรกบ้าง พวกนี้หมักหมมเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่เกลี้ยง ไม่เรียบ ไม่เนียน ไม่สว่างใส จะเห็นเลยเป็นจุดด่างดำหรือว่ารอยหมองคล้ำนะคะ พยายามตัดเลยต้องพยายามล้างหน้าให้สะอาดเป็นขั้นตอนแรกเลยทำให้ผิวของเราเนี่ยมันดูดีแล้วก็ดูสะอาดด้วยสิ่งสำคัญถัดมาจากนั้นนะคะ ก็คือหลังจากที่เราที่เรารู้แล้วเราต้องล้างหน้าก็คือการที่เราเนี่ยนอนพักผ่อนให้เพียงพอ เสริมพลังต้องบอกเลยว่าการนอนพักผ่อนที่ดีเพียงพอเนี่ยจะทำให้ภายในเราเนี่ยเต็มอิ่มสุขภาพดี ผิวเราก็จะเปล่งปลั่งออกมาดี และพยายามเลือกครีมค่ะที่ไม่กัดลอกไม่ใช้สารแรง เพราะว่าถ้าหน้าพังไปแล้ว ผิวมันจะไม่ขาวใสละ ทีเนี้ยจะเกิดเป็นปื้นของฝ้าหรือเกิดเป็นฝ้าถาวรได้ การดูแลคือเน้นเรื่องของความปลอดภัยไร้สาร เน้นความสะอาด เน้นการที่เราป้องกันผิวจากแสงแดด เราต้องรู้ว่า ยู วี ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดข้างนอก หรือว่าแสงไฟนีออนในบ้าน แสงจากจอมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์ไอทีทั้งหลาย พวกนี้สามารถกระตุ้นพวกจุดด่างดำฝ้ากระของเราขึ้นมาได้ ก็ต้องทาครีมกันแดดทุกวันอย่าได้ขาดนะคะ เพื่อผิวเราเนี่ยจะได้ดูดีมีออร่าทีนี้เนี่ยการดูแลถ้าเราสะอาดพอดูแลได้ดีพอมันก็จะเปล่งปลั่งออกมาทางผิวเอง ก็จะทำให้ผิวของเรามันดูดีขึ้น เคล็ดลับที่สองนะคะก็คือเคลียร์เรื่องใจนี่เอง ก็คือพยายามคิดบวกมีพลังบวกๆเพราะว่าการที่เราคิดบวกเนี่ยมีพลังเยอะๆมันจะมีความคิดที่สร้างสรรค์อ่าความคิดสร้างสรรค์ก็จะเกิดงานใหม่ๆได้หรือว่าเกิดอาชีพที่ทำเงินได้ก็จะรวยได้ ส่วนการคิดบวกมันก็ดีต่อสุขภาพด้วย สุขภาพเราก็จะแข็งแรงนะคะ ส่งผลมาที่ผิวทำให้มีเลือดฝาด เลือดลมไหลเวียนดี เพราะความที่เราไม่เครียด ความเครียดจะนำพามาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บด้วย แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยมันดูหมอง ริ้วรอยมา คนนอนไม่หลับเห็นเลยใช่ไหมคะว่าริ้วรอยมาเต็ม ฝ้ากระก็มาตรึม เพราะยิ่งเครียดหน้าก็ยิ่งดำด้วย พยายามเคลียร์เลยในเรื่องของจิตใจปีวัวทองนี้จะเข้าแล้วนะคะที่ตรุษจีนนี้พยายามเคลียร์เลยจิตใจเบิกบานยิ้มยิ้มด้วยความคิดที่ดี ความคิดบวกๆ แล้วก็คำพูดบวกๆ การกระทำที่บวกๆ ก็จะส่งเสริมทำให้เราเนี่ยนำพาเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ และข้อที่สามก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นอ่าเชื่อมั่นในตัวเอง พยายามเชื่อมั่นว่าเราเนี่ยทำได้ และก็ลงมือทำ อย่างใครมีหน้าที่การงานที่ดีอยู่แล้ว หรือว่ามีอาชีพค้าขายหรือจะทำอะไรก็ตามนะคะ พยายามใส่พลังตรงนี้ไปให้มากๆว่า เชื่อในสิ่งที่ตัวเองมีความสามารถ อะไรที่เราเก่งแล้วพยายามเนี่ยรักษาคงไว้พัฒนาไปอีก อะไรที่เราเนี่ยยังไม่ได้หรือว่ายังไม่ดีพอพัฒนาวันละนิดค่ะ อย่างเกดเองก็จะใช้เทคนิคนี้นะคะว่าพัฒนาวันละหนึ่งอย่าง อ่า เราเห็นว่าข้อนี้เรายังบกพร่องอยู่ก็พยายามหาวิธีหรือว่าศึกษาจากคนที่สำเร็จแล้ว คนที่เก่งแล้วกูรูต่างๆ เราก็มาฝึกพัฒนาเทคนิคต่างๆ เพื่อพัฒนาตัวเราเองให้ดีขึ้นเยี่ยมขึ้น ก็จะเป็นเคล็ดลับดีๆคาถาดีๆนะคะ ที่เสกสวยรวยเฮงปังสำหรับตรุษจีนปีวัวทองนี้สำหรับใครที่สั่งซื้อชุดดูแลฝ้าของ KETHY ที่มีด้วยกัน สาม ชิ้นนะคะ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก และก็สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ชุดนี้แถมฟรีรับฟรีไปเลยนี่เลยค่ะ เหรียญมงคลปีวัวปีวัวทองนะคะ รับไปเลยค่ะ